ใครที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะ แล้วก็พยายามใช้มาหลายวิธีที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยลดน้ำหนักหรือว่ากลับมารูปร่างดี หรือใครที่ตลอดชีวิตนี้ไม่เคยผอมมาเลยนะคะ วันนี้เรามีอีกหนึ่งตัวช่วยมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีผู้ที่ทดลองใช้แล้วก็ได้ผลจริงมาแล้ว คนที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นทั้งหุ้นส่วนผลิตภัณฑ์ แล้วก็อีกผู้อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ใช้จริงด้วย นั่นก็คือคุณไทม์แล้วก็คุณกุ๊กไก่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พศพี่เอิร์กสัวัสดีค่
สวัสดีคร บ
อ่
ะ
สวัสดี
า
อ่า
ค่ะ
อ่ะต้องเล่าก่อนว่ายังไงไปยังไงมายังไงคะ
คือจริงๆ อย่างหนูเองอ่ะหลายๆ คนจะคุ้นในวงการข่าวอย่างพี่พศพี่เอิร์กเนี่ยเจอเจอหนูตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะตั้งแต่เข้าวงการข่าวมาใหม่ๆเลยก็มา
อืม
แปดเก้า
อืม
ปีที่แล้ว ก็วิ่งข่าวอยู่ตอนนี้ก็ยังยังยังวิ่งข่าว
อืม น่าจะเกินเนอะแปดเก้าปีเหรอคะอ๋อเก้าปีค่ะ
เก้าเก้าค่ะเก้าปีเก้าปีโดยประมาณค่ะก็ก็คือยังทำข่าวอยู่เป็นบรรณาธิการข่าวละตอนนี้แล้วก็มาช่วยเป็นหุ้นส่วนผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ค่ะ
อืม
อืม
Easy One ซึ่งเป็นเรื่องของการดักจับไขมันเพราะว่า
อืม ค่ะ
เอาจริงๆเนี่ยพี่พี่พศค่ะเมื่อประมาณเดือนสองเดือนก่อนยังยังพอเห็นหนู
ใช่ตอนนี้ก็หุ่นดีขึ้นเยอะเลยนะ
ตัวล่ำๆอ่าอ่าก็คือ
ผอมลงผอมลง
เมื่อก่อนตอนนั้นจะเขาจะชกมวย
คือ
จะชกกับอาเขาจะชกกับอาภพรเพราะตลาดเขาไม่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้หุ่นเขาดีไปเลยอ่ะ
heavy weight ค่ะก็คือเอ่อเรียกว่ามันมีการทดลองแล้วแล้วด้วยตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ามันมันผอมลงแล้วก็ลงไปประมาณ หกเจ็ด กิโลจากที่เห็นเนี่ยอันนี้คือตอนมั่นนะคะตอนนั้นคือตอนมั่นแล้วก็
อืม
เธอแต่งงานแล้วเหรอ
ตอนมั่น ตอนมั่นค่ะตอนมั่นเนี่ยมีคนคิดว่าหนูว่าท้องแล้วก็เลยมั่นค่ะดูจากรูปแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
ยิ่งยิ่งอ้วนก็ยิ่งดูแก่เนอะแต่ว่าพอผอมแล้วอะไรอะไรมันก็มันก็ดีขึ้นเนาะด้วยน้ำหนักที่มันลดลงไปซึ่ง
เออ ตอนนั้นหนักเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นเนี่ยเจ็ดสิบหกค่ะ
ตอนนั้นหนักเท่าไหร่ อืม
ตอนนี้ก็เจ็ดสิบคือไม่ได้ผอมที่สุดหนูมาพูดในลักษณะของคนที่อ้วนมากๆ
อืม
เคยอ้วนมาก่อน
แล้วน้ำหนักแล้วน้ำหนักลงเอาจริงๆวันนั้นอะโลสองโลเราคิดนะคะที่ที่ลองเนี่ยภูมิใจแล้วแต่พอมันลงมาถึงตอนนี้หกกิโลเรารู้สึกว่า
อืม
นี่คือสวรรค์ละแล้วเดี๋ยวเราพร้อมๆที่เราจะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้อ่าซึ่งการทำงานของตัวนี้เนี่ยนะคะมันมีหกขั้นตอนที่ทำยังทำไมมันถึงโดยส่วนตัวเรามันถึงลงมาได้ขนาดนี้คือหนึ่งทำให้เราเนี่ยอิ่มเร็วสองดักจับไขมันให้มันเป็นเจลลี่แล้วมันก็ขับถ่ายออกมาได้โดยที่ร่างกายเนี่ยไม่ดูดซึมเข้าไปนะคะแล้วก็สามเผาผลาญไขมันเก่าค่ะสี่ช่วยการขับถ่ายห้าช่วยให้ไม่กินจุกจิกเพราะว่ามันจะมีกรดอะมิโนตัวหนึ่งเนี่ยที่ช่วยควบคุมศูนย์ความอิ่มทำให้วันหนึ่งของเราเนี่ยที่เราชอบกินจุกจิกหิวเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวเนี่ยไม่กินจุกจิกและหกพอผอมลงไปแล้วมันไม่โทรมเพราะว่ามีไบโอ
อืม อืม
คิว เท็น ทำให้ผิวเนี่ยค่ะมัน มันยังเต่งตึงไม่ไม่เหี่ยวลงไปเหมือนที่เวลาคนลงไปสิบกิโลยี่สิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนบางคนเขาจะดูโทรม
อ่าเวลาผอมลงมันก็จะเหี่ยวเนาะผิวพรรณมัน่ก็จะไม่ตึงค่ะ
ใช ใช่ ค่ะซึ่งนี่แหละพอหนูพอเริ่มลงเริ่มลงน้องกุ๊กไก่เราจัดรายการด้วยกันบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ คือเห็นพี่ทามตั้งแต่ตอนพี่ทามตัวใหญ่เท่าบ้านนะคะตัวใหญ่มากแล้วเราเวลาแต่งตัวเราก็จะเหมือนแบบว่าเฮ้ยแบบเห็นพี่ทามมาตลอดพอพี่ทามแบบหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยพี่ทามก็ดูตัวเล็กลงไปก็สงสัยว่าทำไมพี่ทามตัวเล็กลงคือ
ค่ะ อืม
อืม
อย่างกุ๊กไก่เนี่ยจะเป็นคนที่เดี๋ยวพองเดี๋ยวยุบเดี๋ยวพองเดี๋ยวยุบอยู่อย่างเงี้ยตลอดนะคะเดี๋ยวแขนเป็นป๊อปอายขาเป็นป๊อปอายตอนนั้นคือจะรู้สึกว่าแบบตัวเองเนี่ยแบบขาใหญ่แขนใหญ่แล้วแต่งตัวยากมากแล้วก็จะมีปัญหากับแบบเสื้อผ้าตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
คราวนี้กุ๊กไก่ก็เลยแบบไปใช้เอ่อเป็นชุดกระชับสัดส่วนชุดกระชับสัดส่วนนะคะ
ค่ะ อืม
ตอนนั้นมีปัญหาเกือบเฉียดตายแล้วค่ะพี่เพราะว่าขับรถอยู่แล้วก็ใส่อย่างเงี้ยค่ะใส่ทั้งตัวเลยจนแบบรู้สึกหายใจไม่ออกเฮ้ยมันเป็นอะไรก็ค่อยๆแบบปลดทีละส่วนออกจากร่างกายตอนนั้นก็รถติดปลดทีละส่วนออก ก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นจนแบบขับรถไม่ไหวแล้วอะค่ะแบบเฮ้ยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกบอกเพื่อนว่ามาขับรถแทนหน่อยแล้วก็ไปหลังรถแล้วก็ค่อยๆถอดถอดออกก็ยังแบบยังรู้สึกไม่ดีจนถอดอีชุดกระชับสัดส่วนออกเนี่ยแหละค่ะอ๋อรู้แล้วว่าที่เราหายใจไม่ออกเนี่ยเพราะว่ามันรัดตัวเรามากจนแบบหายใจไม่ออกเลยทั้งตัวก็เลยแบบวิธีนี้คงไม่ช่วยทำให้แบบอีแขนกับขาของเรามันพองๆเนี่ยมันหายไปหรือเซลลูไลท์มันหายไป
อืม ค่ะ
ก็พอมาเจอพี่ทามก็เลยแบบเฮ้ยพี่ทามพี่ทามตัวเล็กลงอะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่ทามก็แนะนำให้ลองทานดูอะค่ะก็เลยทานตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของแบบที่ทานทำ
แต่กุ๊กไก่ก็ไม่ได้ไม่ได้อ้วนอยู่แล้วนี่ใช่ไหมคะ
คือเป็นคนที่จะมีแขนมีขาคือไก่มันจะเป็นคนที่แบบแขนพองกับขาพอง
อ่ามีปัญหาเฉพาะส่วน
ใช่เป็นเป็นเฉพาะส่วนค่ะแล้วก็เรื่องของเซลลูไลท์ที่จะแบบมีมาเรื่อยๆเลยมีมาตลอดตอนนี้เนี่ยผิวเปลือกส้มก็หาย
อ่าอ่า ค่ะ เออ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เซลลูไลท์ก็หายไปด้วย
แต่ถ้าผอมแล้วนี่หน้าตาสวยขึ้นเลยนะเนี่ย
อืม
ดูเด็ก
ดู
อืม
ลง
ดูว่าดูเด็กลง
ใช่เวลาผอมแล้วจะมีอายุเอ้ยเวลาผอมจะดูมีอายุน้อยลง
แล้ว
ค่ะ
อ่า
ทำงานทำงานแบบอะไรเขาเรียกทำงานแบบคล่องตัวขึ้น
ใช่ใช่
ใช่ ชัดเลยค่ะเวลาจะเดินไปไหนมาไหนออก
ยิ่งเป็นยิ่งเป็นนักข่าวอย่างนี้ยิ่งจำเป็นต้องผอมนะยิ่งเป็นต้องหุ่นดี
เพราะว่าเวลาไปแทรกไป
มันต้องวิ่งไปวิ่งมา
อืม
แทรกสัมภาษณ์ดาราตัวใหญ่กินพื้นที่เขาต้อง
ใช่ เบียดคนอื่นเขาหมด
อืม
ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยง่ายมาก
อืม
อ่า
มื้อละเม็ดเท่านั้น
ทุกมื้อ
ง่ายๆเลย
กินตอนไหน
คือคืออย่างนี้ค่ะ
จริงๆต้องกินแต่ก่อนก่อนทานอาหารมื้อหนักอะค่ะสมมติ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าวันนี้เราตั้งใจแล้วเราจะไปบุฟเฟ่เราจะไปชาบูเราจะไปอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมื้อหนักปาร์ตี้มื้อหนักเรา
ค่ะ
อืม
ทานก่อนอาหารเนี่ยสิบนาทีเท่านี้ค่ะก็จะสามารถควบคุมได้แล้วกับมื้อต่างๆของเราวันหนึ่งเนี่ยก็ไม่ควรทานเกินวันละสามเม็ดนะคะ
อืม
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 อย่าจัดมื้อหนักสามสาม